เฮ้ย
รู้จักไหมเนี่ย
เนี่ยเจอคนตาบอดเข้าแล้วเห็นไหมเนี่ย
ใช่ที่ไหนเล่า
ลุงลอตเตอรี่สองใบ
ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่า
เขาใส่แว่น
ทำไมโคตรสวยจังมีผัวยัง
นี่
โอ้ยพูดจาหยาบคาย
พูดจาแบบนี้ได้ยังไงฮะ
เอาทำไมพูดไม่ได้อะ
เพิ่งเจอครั้งแรกพูดจาหยาบคาย
เออ
หลีกทางไปเลยนี่นะ
อุ๊ย
ไม่
ถอยไปนะอย่าเข้ามาใกล้ๆนะ
หาย
พวกเราเป็นผู้หญิงอ่อนแอจะมาทำอย่างนี้กับพวกเราไม่ได้นะ
เอาพ่อติดมาด้วยเหรอ
โอ้โหพอที่ไหนเนี่ย
พี่สาว
ไม่ต้องพูดอะไรมากต้องการอยากได้เธอทำเมีย
ปากเสีย หลีกไปนะ
ความต้องการของพญามาโร
อ้าว
ช่วยด้วย
แฟนของใครสวยจัง
นึกไม่ออก
เปล่งปลั่งนางฟ้ายังอาย
อย่าเข้ามานะ
ระวังนะพวกเราระวังตัว
สวยแท้ นะแม่ชมชาย
โอ้ย
นี่อย่าเข้ามานะ
ว่าแฟนใครทำไมสวยจัง
เสียงเป็นไงเสียง เฮ้ย
ได้พบเธอเหมือนบุญ
ของมึงเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
เมืองคุณมีแฟนหรือยัง
ระวังตัวนะ
ระวังตัวนะพวกเรา
หัวใจยังว่างขอมีทางบ้านใหม่ตัวเรา
เราหรือจังเลยมึงเนี่ยเราหรือจังเลย อยู่ในนี้
ต้องยกนิ้วให้เขา
ยกนิ้วเหรอ
เพนจัดการเลย
ฟังจิต
อุ้ย
ตบเลย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพวกเราที อ้าวเฮ้
พี่เสียงผู้หญิงเรียกร้องเรียกมาแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยเร็วๆพวกเรา
เสียงตรงนี้เสียงอยู่ตรงนี้
ช่วยด้วย
โถยปัดซบ
โอ้ย ไอ้ควาย
โอ้โห
ตบไม่ดูเลยไอ้สารเลว
เดี๋ยวสรุปใครปั้มใครเนี่ยหายวันนี้โดนทน
มึงเนี่ยปั้มพวกกูมา
โดนถีบกี่รอบแล้วเนี่ย
ปลายฟ้าเขาขึ้นเก้าอี้ไม่ได้
ตูดใหญ่เหรอไอ้พูดหัวไป
ยังจะ
เฮ้ยนักเลงหัวไม้มึงจัดการเลย
หลงทางอยู่
ช่วยด้วย
ไม่ได้ มึงใครวะ มึงใครจะมาช่วยปลายฟ้าเหรอ
ใช่ครับพี่
ช่วยเหรอ
พี่มาทำแบบนี้มันรุ่มร่ามในที่สาธารณะผู้หญิงเขาจะเสื่อมเสีย ผมว่ามันไม่เหมาะไม่ควรพี่กลับไปดีกว่า
กูไม่กลับกูอยากเอาเลือดหัวมึงออกเพราะฉะนั้นมึงเข้ามาเอ้ามึงท้าทายเหรอ
นี่คุณระวังตัวนะ
ไอ้วองจัดการมัน
ช่วยด้วย
ระวังนะ ตายแล้วพี่มานี่เร็ว
เฮ้ย ตายแล้วพวกเราเร็วๆ
มานี่เร็ว
ไม่ต้องฟันหรอกไว้ชีวิตเธอเขาแก่แล้วสงสาร
มึงอย่าไปว่ามันแก่สิ
นี่พี่
ทำไมอ่ะ
มี
ถ้าไม่ได้เขานะเราแย่แน่เลย
ก็นั่นน่ะสิ
กระทบกู
อุ้ย
นี่พี่
นี่ไงผู้หญิงแถวบ้านนี่
อ๋อ
สวยๆทั้งนั้นเลย
นี่เหรอที่พี่บอก
นี่นะ แล้วมีแฟนแฟนแฟนกูด้วย
แฟนพี่เหรอ
ยายเกดไปถอดชุดนอนเลยที่ผาย
ผม
มึง
มาให้ลำบากลำบน
มึงมาว่า
ทำไมกูล่ะ
พี่วาง
นางรอง
เออ
เดินเป็นช้างพะเนียดเลย
ก็กูเดินลงไม่ได้อ่ะกูไม่ทันเขาเนี่ย
ผู้หญิงกลุ่มนี้มีแฟนพี่ด้วยเหรอพี่วาง
อืม มึงไม่เอาหัวลงล่ะ
มีมีแฟนพี่อยู่สองสามคน
สองสามคนเลยเหรอพี่
ใช่
มึงจัดการสิ
เอาอย่างนี้ ในฐานะที่พี่เป็นเจ้าถิ่น ผมจะให้พี่เลือกผู้หญิงก่อนแต่ว่าผู้หญิงชุดสีชมพูที่ถือดอกไม้นะของผม
ชมพูไหน อินุรัตน์น่ะเหรอ
ชมพู่
มีหลายคนเลยนะลองดูดี
ไม่ใช่ คนนี้คนนี้
ไปเลยมึงไปเคลียร์ก่อนเลย
อ่ะ กูนี่เหรอ
กูให้โอกาสมึงเคลียร์ก่อน
อ่าเดี๋ยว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 
อยากใคร
พี่ชอบเพชรแพร่แพร่น่ะ
มึงชอบใคร
เพชรแพร่แพร่น่ะ
เฮ้ยมีลิเกประชันเหรอ
นี่ไปนั่งนู่นไป
โอ้โห มึงเลยชอบว่าไม่ใหญ่อยู่เรื่อยเลย
มึงจะตีแม่ใหญ่กูนะ
เดี๋ยวมาตายงานนี้กูไม่รู้ทำไง มา
ไม่ใช่ใคร
แล้ว
ว่าไงครับพี่
อีคิม
ค่ะพี่หนูใช้มือสะกิดค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ตามึงเป็นต้อมึงไปลอกมานะ
<laughs> ไอ้ควายคอนแทคเลนส์
ตาคุณเป็นมาบ้าเลย
มันคือคอนแทคเลนส์ค่ะพี่
สวยมาก
จริงเหรอคะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
หนูเหรอ
จ้ะ
หนูชื่อกระเด้งค่ะ
กระเด้ง
ค่ะ
กระเด้งจ๋า
จ๋า
ไปตามหนูรัตมาให้หน่อย
มึงจะเรียกกูหาพ่อมึงก็เรียกมันสิ
ก็ไม่กล้าไปเรียกตรงๆไงอีเด้ง
คนสวยๆมึงไม่เอามึงเอาหมา
อีอีเข็ม มึงใหญ่กับกูอีกกูจะไปเอามึงยังไงล่ะ
หมายถึงอะไร
จะพูดอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปกูให้สามดอก
เหรอ
เออ
ได้มาดอกไงนะ
เออได้
ดอกไม้
ไปเรียกหนูรัตมา
อีดุรัต ผู้ชายเขาเลือกมึง เออ
เข้ารอบอะเป็นไง
โอ้โห ได้เลยนะ เดี๋ยวจัดไปให้ สวัสดีค่ะ สวัสดี
โอ้ยเหี้ยเขาหาผู้ชายด้วยปรีเข้ามาเลยให้ตั้งเนื้อตั้งตัวที่
เขาเป็นคนอัธยาศัยดี
หูฟังมึงหลุดเนี่ยมึงจับให้ดีเดี๋ยวฟังกูไม่รู้เรื่องเดี๋ยวร้องเพลงเกี้ยวสักหนึ่งเพลงได้ไหม
ได้จ้า
เพลงฝัดข้าวร้องเป็นไหม
เป็นจ้า
ปะทนปะ
ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้เลยจ้า
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเหตุงานกลับมาเมื่อไหร่ ตักข้าวตักน้ำปั่นได้ตักข้าวตักน้ำปั่นได้ลมแรงก็ไหล ตกใจเลย
ปะปะโทปะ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 โทปะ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 โทปะ
เฮ้ยไอ้ชิบหาย
อุ้ย
มึงแกล้งมันทำไมน่ะตีให้เข้าจังหวะหน่อยไอ้ชิบหาย
เออ พวกมึงเนี่ยแกล้งแกล้งเห็นเขาเป็นเน็ตไอดอลไม่ได้แกล้งเขา
เอ อ ให้ดี
เลว
เอาใหม่ใหม่ผิดพลาดมันมันมันบางทีมันไม่ลงกัน
โอเคได้
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเหตุงาน เมื่อไหร่ ตักข้าวตักน้ำปั่นได้ ตักข้าวตักน้ำปั่นได้ลมแรงก็ไหล จริงเอ้ย
ปะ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 โทปะปะปะโทปะปะปะโทปะโท
เจ้าที่เจ้าทางไม่พอใจมึงนะกูว่า
เอาใหม่
ปีพาดไม่ลงเลยอ่ะอีกทีนึง
เอาใหม่ดิ
แม่หญิงที่อยู่กับบ้านเหตุงานกลับมาเมื่อไหร่ ตักข้าวตักน้ำปั่นได้ตักข้าวตักน้ำปั่นได้ลมแรงกันหลายพร้อมใจกันเลย ปะทวน
ปะปะโทปะปะปะโทปะปะปะ
โอ้ย กูนึกว่าเป็นระนาดเป็นที่มึง ปะทอนปะอีนี่ปะโทปะปะละโทปะปะปะโทปะ ไม่เอาแล้วไม่ชอบ
ทำไมอ่ะเรา
แปลงนู้นเลย
เออได้
เออณดล มีผู้หญิงเนี่ยชอบผู้หญิงไหมเนี่ยเนี่ยคนนี้ชอบไหม
ไม่ชอบ
อ้าวทำไมเราทำไมไม่ชอบ
พ่อผมเอง
พ่อละ
มึงพูดอะไรเนี่ย
พ่อครับ
พอใช่ที่ไหนนี่ไอ้บ้า พี่สาวมันหน้ากูเหมือนพ่อมัน
แล้วทำไมต้องน้ำตาคลอด้วยล่ะ
พูดอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ชอบใช่ไหม งั้นเดี๋ยวไม่ชอบเหรอ เอองั้นอีนู่นปล่อยแม่ให้นั่งเบาหวานขึ้นไปก่อน เธอมานี่
อยากผู้หญิงเหรอ
เกี่ยวนิดๆหน่อยๆพอ
แหมมึงนี่ชอบเนอะคนเมียเยอะ
ชอบมากเลย
เหรอ
คุณผู้หญิงเราก็ชอบกันมานาน
จริงหรือเปล่า
จะโอ้โห
โอ้โห ชอบอำอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
กินเดียวอีนัตตี้เลยมึงอะ
ว่า
โอ้โหถ้าอย่างเงี้ยไม่ว่าแล้ว
มึงอะ
แหมพี่ก็หยอกล้อเธอร้องเพลงคู่ดีกว่า
ทำอย่างนี้นะ ได้ค่ะ
เอาเพลงอะไรดีเอ่ย
อุ้ยได้ทุกเพลงแล้วพี่ขึ้นหนูได้หมดเลย
จริงนะ
อ่ะ
เอานะหนุมานชาญชัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้ทำพันธุ์หนุมานชาญชัยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไว้ทำพันธุ์เจอสุพรรณมัจฉา เจอสุพรรณมัจฉาถูกใจข้าตัวหนุมาน
ถ้าได้ลองของแปลกรับรองคืนแรกทั้งหวานทั้งมันถ้าได้ลองของแปลกรับรองคืนแรกทั้งหวานทั้งมันลองสักทีจะติดใจเอ้าลองสักทีจะติดใจ
ไม่หลอกตามไว้เดี๋ยวไข่ตีกัน
ไอ้ควายไอ้สารเลวมึงพูดอะไรมึงพูดหยาบคาย
ไข่ปลากับไข่หนุมาน
พูดดีนะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ยังงอนนี่
ทำไม
น้องสาวมาป่ะ
เอามาสิวันเพ็ญน่ะ
ใช่ไหม
อืม
มีหนุ่มๆมาแนะนำ
อย่าบอกมึงจะเกี้ยววันเพ็ญอีกนะ
บ้าไง มีหนุ่มๆมาแนะนำให้วันเพ็ญ
หล่อป้า
แล้ว มึงไปเคลียร์เองเถอะ โอ้โหขมคอแล้วกู
โอ๊ย
รู้ว่าปากเหม็นมึงจะเข้าไปใกล้เขาทำไม
ใครอ่ะ
ไอ้ ไอ้วง
คนในหมู่บ้านเราหรือเปล่าฮะ
คนในบ่อขยะเนี่ย
พี่ คนไหนเหรอ
มีเนี่ย
เห็นมากันสองคน
มึงมึงทรมานจมูกกูมากเลยนะ
คนไหนแล้วบอกก็ได้
ชุดสีชมพู
ว้ายตายแล้วหล่อมากเลยอ่ะ
นี่พี่ไปว่าเขาแบบนี้เขาเสียหายนะเนี่ย
ชอบพูดแบบนี้
เรื่องจริง
พี่ไปว่าเขาแบบนี้เขาเป็นผู้หญิงเขาเสียหาย
มึงไปคุยเองไป
เออ
แต่ผมทดลองให้ก็ได้แป๊บหนึ่งให้ผมกั้นก่อนสิ
โอ้โห จับนมด้วย พิมพ์
เห็นไหม
ทำไมอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ว้าย ไอ้พิมพ์
แค่นี้มึงวูบ
เล่นอย่างนี้ไม่ต้องมานอนจับนมกูเลยนะ
เนี่ยมันจะจับนมยังไงลูกมึงนอนอยู่ข้างๆเหรอ
นมกล่องกูซื้อมา
สวัสดีครับคุณผู้หญิง เออเป็นอะไรมากไหมครับเห็นผู้ชายคนเมื่อกี้เขาไล่ปั้มมา
ไม่เป็นไรเลยค่ะ พอดีว่าคุณเนี่ยช่วยฉันเอาไว้ทัน ไม่งั้นฉันแย่แน่เลย
ทำแบบนี้มันจะเกิดอันตรายผมมีอะไรอยากจะถาม
มีอะไรจ๊ะ
คุณอยากเป็นอมตะไหมครับ
ทำไมต้องเป็นอมตะด้วยอ่ะ
ก็ถ้าเป็นอมตะก็ต้องมารักกับเด็กนะครับ
โอ้โห งั้นอยากลองเป็นดูมั้ง
มิติสวยงามด้านหน้าเวที ทีมงานมาตรฐานลิเกไทย
รักแต่จอมขวั
เสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินคู่พระคู่นางในคืนนี้หน่อยครับ
ญ ทุกวัน จะเคลื่อนเลื่อนคล้อย ไม่ให้ความรักเลื่อนลอย